วันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปเปิดชุดแต่งงานในวันแต่งงานของคิมเบอร์ลี่กันซะหน่อยค่ะ บอกเลยว่าแต่ละชุดคือสมกับการเป็น queen มากสง่างามแล้วก็หรูหราสุดๆเลยค่ะ แน่นอนค่ะว่าคู่รักคู่นี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ต้องบอกว่าโอ้โหฝ่าฟันอุปสรรคดราม่ามาเลยมากเลยนะคะ จากคู่จิ้นกลายมาเป็นคู่ชีวิตกลายมาเป็นคู่จริงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหมากปริญแล้วก็คิมเบอร์ลี่นะคะ ที่ล่าสุดเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2566 ที่ผ่านมาหมากคิมมีการควงคู่เข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แน่นอนว่าพิธีวิวาห์เนี่ยก็จัดขึ้นที่ประเทศอิตาลีนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศที่แบบโรแมนติกมากคุณผู้ชมคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยหล่อเหมือนหลุดออกมาจากเทพนิยายเลยค่ะ ที่ทะเลสาบเลคโคโมนะคะโดยก็จะมีครอบครัวญาติๆรวมถึงเพื่อนสนิทเพื่อนดาราในวงการบันเทิงเนี่ยจะเป็นณเดชน์คุกิมิยะ ยายาอุรัสยา มากกี้อะไรอย่างนี้ก็ไปหมดเลยค่ะ ไปร่วมเป็นสักขีพยานรัก แล้วก็จะมีการกลับมาแต่อีกครั้งที่ประเทศไทยเหมือนกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะ นอกจากความหวานที่หลายคนพากันละลายตามพากันฟินตามไปแล้วนะคะ แต่อีกหนึ่งเรื่องที่พลาดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าความสวยของคิมเบอร์รี่ที่ต้องบอกว่าประดับด้วยชุดแต่งงานสุดอลังการ สมมงแบบ House Ambassador คุณผู้ชมขาของแบรนด์แฟชั่นสุดหรูอย่าง Dior นะคะ แน่นอนว่าเป็น Dior ประจำประเทศไทยหรือว่า House of Dior ค่ะ ด้วยลุคที่ 1 คือเป็นชุดแต่งงานที่ต้องบอกว่า เหมือนเธอสวมใส่ในชุดผ้าลูกไม้กีปูลายดอกนะคะ ถือกำเนิดจากการหลอมรวมศิลปะชั้นสูงทางการตัดเย็บ ด้วยความชำนาญแล้วก็ความพิถีพิถันทุกรายละเอียดเลยค่ะ สะท้อนผ่านแบบว่าแถบผ้าคาดประดับศีรษะ รองรับงานปักสุดละเอียดอ่อนเพิ่มความหรูหรา สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์แฟชั่นนี้ค่ะ แล้วมาต่อกันด้วยลุคที่2คุณผู้ชมคะแน่นอนว่าเป็นผลงานการออกแบบใหม่นะคะ โดยมาเรียกาเซียคุณผู้ชมคะมาเรียกาเซียคิวรีซึ่งต้องบอกว่าเป็นการตัดเย็บเครื่องแต่งกายด้วยเนื้อผ้าแบบบางเบาอะนะคะ แต่เต็มไปด้วยความละเอียดอ่อน แล้วก็มนต์เสน่ห์ที่ค่อนข้างจะเย้ายวนเหมาะกับคิมเบอร์รี่สุดๆค่ะ อาศัยแรงบันดาลใจจากผลงานต้นแบบในคอลเลกชันแฟชั่นชั้นสูงของ Dior นะคะ ประจำฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูร้อนในปี 2023 นั่นเองค่ะ ต่อมาในลุคที่ 3 คุณผู้ชมคะเป็นลุคที่บอกว่าเห็นแล้วก็โจดจรัสความหรูหราตระการตาจริงๆค่ะ ด้วยชุดที่แบบว่าเป็นเดรสสั้นเหนือข้อเท้าคุณผู้ชมขาแล้วเป็นผลงานปักลายดอกไม้เฉดสีงาช้างกับสีเบจมัน luxury อยู่แล้วค่ะ เสริมลูกเล่นสะกดสายตาระหว่างน้ำหนักแสงกับความโปร่งใสพริ้วพันของแบบแพรพันผสานกับความเป็นเลิศทางงานแบบสร้างสรรค์อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็งานฝีมือชั้นสูงแห่งห้องเสื้อแบบ Dior คุณผู้ชมคะคือมันเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มันดูหรูมากเลยนะคะ บอกเลยว่าแต่ละชุดสง่างามสมกับการที่เป็นคิมเบอร์รี่มากๆเลยค่ะ